ยิ้ม คนไหนชื่ออะไรคะ
ชื่อพนิดาสารตุ้ย
โอ้หนูชื่อพนิดาสารตุ้ย หนูเป็นอะไรกับน้องเผ่า เป็นน้อง เหรอ
จ้ะ
จ้า พี่เผ่าเป็นคนโต เหรอ พี่เผ่าคนที่หนึ่งแล้วหนูคนที่เท่าไหร่
ที่สอง
คนที่สองแล้วคนที่สามชื่อ
น้องพลอย
น้องพลอยคนที่สาม น้องพลอยชื่อจริงชื่ออะไรคะ น้องพลอยชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อน้องพลอย
น้องพลอยสารตุ้ยแล้วคนที่สี่อะ
รถถึงเหรอ
ฮะคนที่สี่ชื่ออะไร
นี่นะสารตุ้ย
ฮะ เฮ้ย อ้าว กลับแล้วเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ตามไปเอากับพี่เหมยก็ได้
เฮ้ย
น้องพลอยชื่อจริงชื่ออะไร น้องเผารู้ไหม
ได้
หืมน้องพลอย น้องพลอยหันหน้ามาหน่อย
ดูสิจ้ะ
นี่พี่บอส
ว่างไฟนะว่างน้องไฟนะ
มันไม่ชัดอ่ะ หนูชื่ออะไรนะ หืมหนูชื่ออะไร <laughs> หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อวานิดาสารตุ้ย
ชื่อเล่นล่ะ ชื่อเล่นชื่อ หืม ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่อ หืม <laughs>
เดินมาเบิ่งนะ
นี่อ่ะดูน้องพลอย
ดูน้องไผ่สิ
ดูน้องไผ่ ดูน้องพลอย แอะ ดูแม่
ดูรถสิ
ดูแล้วสิ
ไหนมาดูสิ
อ่ะมาดูสิ
มาเลย